ตอนนี้ วันที่ 30 เดือน 12 นะครับ ก็ผมได้นาฬิกามาวันที่ 5 นะฮะ เดาว่าน้องน่าจะอยู่ไม่ถึง ครบเดือนนะครับผม ก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องวิ่ง half อีก แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 13% นะครับ ก็คือจากวันที่ 5 เนี่ยชาร์จไว้ 100%เต็มเนาะ แล้วก็ทีนี้ ยังไม่ได้ทำการทดลองเรื่องของฟังก์ชันของเพลงด้วยนะครับ ก็น่าจะต้องชาร์จก่อน โอเค นี่ต้องต่อ headphone นะ โอเคครับ เดี๋ยวลอง ต้องชาร์จแหละ อยู่ไม่ถึงแน่ๆ นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ usage 2% บอกว่าอยู่ได้ 5 วัน อีก 5 วันมันจะหมดวันที่เท่าไหร่ 4 โห น่าจะแบบ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ไม่น่าอยู่ถึง ใส่นอนใส่อะไรด้วยนะครับ ก็ไม่น่าอยู่ถึงแน่นอน โอเค ต้องชาร์จแหละ สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิวนี้นะครับ Coros Vertix 2 นะครับผม ก็ จากการใช้งานนะครับ 2 เดือน เกือบๆ 2 เดือนแหละ นะฮะ ก็ นาฬิกาเรือนนี้ นะครับผม ใส่วิ่งออกกำลังกาย แล้วก็ บลาบลาบลานะครับ ทุกอย่างเลย นะฮะ ก็โดยรวมว่าเป็น นาฬิกา sport watch นะครับ ที่ดี อีกเรือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมลองใส่ครั้งแรกที่ใส่แล้วไม่วิ่ง half ใช่ปะ รู้สึกว่า มันน้ำหนักมันก็หนักอยู่นะ <laughs> นะครับ เริ่มแบบว่ามีอาการแบบว่า เมื่อยแขนนะครับผม จังหวะแบบเบี่ยงเบี่ยงไปเนาะ ก็ พวกสเปคอะไรก็ดูได้ตามเว็บนะครับผม เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ เพราะว่า เราพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็ ตัวแบตนะครับ มันจริงๆ มันสามารถดูแบตได้ใช่ปะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ แบตเตอรี่ usage ผมขอหาแป๊บนึง นี่ 34 remaining นะครับ ก็คือมันเป็นกราฟบอกอย่างนี้ใช่ปะว่าเนี่ยอยู่ได้กี่วันนะครับ day อีก 130 วันใช่ปะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ถึงนะฮะ อย่างเช่นล่าสุดก็คือใส่มา ตัวตอนเดือนแรกใช่ปะ มันจะ คือผมใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายแบบว่าไปฟิตเนสอะไรเงี้ยยก weight อะไรเงี้ยมันก็ คือกดตลอดใส่นอนด้วยนะครับ แบบว่าแทบจะ high performance เลย แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยไม่ได้ใส่ นะครับ ก็คือแบบกลางวันที่แบบว่า เช่นแบบตอนนั่งทำงานเงี้ยก็มีถอดวางไว้บ้างนะครับ ซึ่งก็แบบว่า แต่แบตมันก็อยู่ไม่ถึง 1 เดือนเต็มนะฮะ นี่ก็เราก็มีstatus บอกนะครับว่าเราใช้อะไรไปเท่าไหร่ ซึ่งถามว่า ดีไหม ก็ดีนะครับถ้าเทียบกับ นาฬิกาเรือนเก่าที่ใส่ Suunto Spartan นะครับ ก็ มันไม่ต้องทรมานมานั่งชาร์จทุกอาทิตย์นะนี่ก็แบบว่า สัก 2 อาทิตย์ชาร์จทีหนึ่งก็ได้ หรือเดือนเกือบเกือบเดือนอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ ระบบ GPS นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกับที่ที่ผมอยู่ด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่า มันก็จะมี คือถ้าเกิดว่า คือเขาบอกว่าเขา มันมีเทคโนโลยีเลยนะทำให้การวิ่ง ใน city run หรือในเมืองอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นใช่ไหมแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ผมอ่านดูจาก ในเขาเรียกอะไรอะ ในรีวิว เอ้ยในวิดีโอ present อะไรเงี้ย ซึ่งที่ผมอยู่มันเป็นตึกอาคารสูง 8 ชั้นนะฮะก็ ผมก็มีจังหวะที่วิ่งวนรอบ ตัวอาคารนะครับ เพราะว่า จะออกไปวิ่งที่อื่นมันก็ไกลอะเนาะทีนี้ก็ วิ่งนะครับ GPS ตัวนาฬิกานี่ก็มีความเพี้ยนเหมือนกันนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกับ ที่ที่อยู่เนี่ยมันใกล้สนามบินด้วยไหมหรือ ด้วย setback ของอาคารกับตัวรั้วอะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่าการอ่านค่า GPS เนี่ยมันเพี้ยนไปนิดนึง หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ ตรงนี้ โอเคว่ามันจะเนี่ยมันมีความเพี้ยนอยู่นะ คือมันก็วิ่งวนน่ะรอบนึงมันประมาณสัก180 เมตรอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ผม ได้ซื้อไอ้ Coros Pod ด้วยนะคือผมไม่แน่ใจว่าตอนต่อเนี่ย คือผมมากลัวกังวลว่ามันจะไม่ต่อกันนะครับคือ มันต้องเข้าไปในก่อนจะวิ่งใช่ป่ะเราก็ต้องผมก็ต้องหมั่นมาเช็คดูว่า ตัว System ตรงเนี้ยครับปุ๊บแล้วก็ไปที่ Accessory ใช่ป่ะปุ๊บนี่มี Coros Pod ถ้าเกิดว่าเราต่อเนี่ย ก็ต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาดูนะฮะ ว่ามันต่อจริงไหมอะไรเงี้ยคือเป็นการเช็คอีกทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่อ auto หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ เป็นอีก ข้อดีข้อเสียมั้งไม่แน่ใจนะครับ ฟังก์ชันการออกกำลังกายตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับปกติดี นะ ก็ไปลองสลับกันนะครับตอนตรงไหนใช้สุดก็มันสามารถแต่งในแอปได้นะครับก็ไปเลื่อนมาไว้บนๆได้อย่างผมเนี่ย ก็เป็นวิ่งซะบ่อยนะครับรอไป strength นะ track บ้าง track ก็คือลงคอร์ดนะครับแล้วก็ indoor run ส่วนตัวเรื่องการ จับ GPS กับตัว heart rate เนี่ยก็รวดเร็วดีนะครับ interval ก็ตั้งได้นะว่าเท่าไหร่นะครับเป็น basic เป็นอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบว่าเตือน alert นะครับเรื่องความเร็วอะไรอย่างเงี้ย เขาตั้งได้นะ ส่วนตัว strength เนี่ย การเข้าฟิตเนสนะครับพวกยก weight อะไรเงี้ย มันจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ นับรอบใช่ปะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ คือเราแบบสมมติว่าเรายก weight ใช่ปะยกมือแค่ข้างเดียวข้างเอาใส่ในการข้างซ้ายครับยกข้างขวาข้างซ้าย มันไม่ทำการขยับใช่ปะไอตัวรอบอ่ะมันก็จะไม่นับให้นะ <laughs> นี่ก็เป็นแบบ แล้วก็ถูกของเขานะครับ ก็ไม่ขยับก็ไม่นับดิอะไรเงี้ย แล้วก็ผมไม่รู้ว่าวิธีการใช้ไอตัว แบบ ในแอปมันจะมีแบบขึ้นว่าแบบ เนี่ยมันใช้อะไรเท่าไหร่นี่ใช่ไหมแบบยกไปกี่ครั้งวันนี้เล่น weight จุดไหนบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามัน sync กันยังไงนะครับ แล้วก็ การเล่น weight มันก็สามารถแบบว่า pause แล้วก็ไป next part ได้นะครับนี่ก็ดีเหมือนกัน นะ ก็เป็นนาฬิกาที่อึดถึกทนดีนะครับ คู่เดือนหนึ่ง ก็เดี๋ยวส่วนเรื่องระบบนำทางอะไรยังไม่เคยได้ลองใช้นะเดี๋ยวจะไปลองใช้สักหน่อย แล้วก็การ sync ข้อมูลเข้า ตัว นาฬิกาเนี่ยครับก็คือเช่นแบบว่าอัปโหลด map หรือโหลดเพลงเข้าไปเนี่ย บอกเลยว่าช้ามากนะฮะ ก็จังคือมันด้วยความมันเป็น ซอฟต์แวร์ตัวฮาร์ดแวร์ข้างในมันไม่ได้ใหญ่เหมือนคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะมันก็เป็นแบบว่า มินิคอมพิวเตอร์เล็กๆเครื่องนึงอะไรเงี้ยการอ่านการเขียนไฟล์อะไรเงี้ย ก็จะมีความช้า นิดนึงนะฮะโอเค แต่ถามว่าโดยรวมก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมาแล้ว 20,000 กว่าบาทก็คุ้มนะครับผม หล่อเท่ด้วยนะฮะโอเค คือผมว่าอยากให้มันมีสีอื่นด้วยนะจริงๆมันมีแค่2สีใช่ป่ะมันมีแบบว่าคือผมอยากได้ตัวเรือนตรงขอบเนี่ยครับ เป็นสีเงินแต่ตัวเรือนสีดำซึ่งไม่มีมีแต่ดำกับดำใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นแบบว่า เงินกับเทากับเงินอะไรเงี้ยอยากได้แบบ ดำเงินน่ะมีไหมอะไรเงี้ยโอเคประมาณนี้ครับก็รีวิวนาฬิกา Coros Vertix 2 นะโอเคสวัสดีครับ